สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตาพรช่างเรือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10เลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ รุ่งเลิศเรืองกิจ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10เลขที่ 12 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทัศตาวังศิริไพศาล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10เลขที่ 13 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทานทิพย์เนินหาด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10เลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปีนุประสบสุข ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10เลขที่ 34 ค่ะ
ก็เคยมั่นใจในประสบการณ์ของฉันว่าคงมากพอจะรับมือกับใครก็ได้เรื่องของหัวใจไม่ว่าจะมาไม้ไหนก็รู้ทัน เสมอ เธออย่าคิดนะว่าเธอลวดลายพอ และอย่าคิดว่าคนอย่างฉันจะสน อาจได้พ้นกับหลายคนฉันไม่หลงกลของเธอแน่นอน แค่เพียงลมปากที่เอ่ยคำว่าสายตามองหวานให้ใจหวั่นไหว แต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้ฉันต้องแพ้ แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมุมปาก
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนการจัดเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เรามีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้
เริ่มจากกะละมังนะคะ ขี้เลื่อย กระดาษฟอยล์ กาวแป้งเปียก น้ำปริมาณ 200 มิลลิลิตร โอเอซิส แล้วก็ดอกไม้สดค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มจากนำขี้เลื่อยมา 600 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ผสมกับกาวแป้งเปียกขนาด 200 มิลลิลิตรค่ะ แล้ว ก็จะทำการ ผสมนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆ ให้มันมีขนาดเท่ากับโอเอซิสขนาด 5x5 เซนค่ะ นี่เราก็จะทำการขยำ
ค่ะพอใส่กาวแป้งเปียกเสร็จแล้วเราก็จะขยำรวมกันให้เข้ากันนะคะ จับตัวเป็นก้อนบ้างไหมเนี่ย ปั้นได้ปั้นได้แต่ต้องใช้มากกว่านี้ ถึงจะมีขนาดเท่านั้น นี่นะคะเราก็ได้โอเอซิสจากขี้เลื่อยนะคะ ที่ปั้นเป็นก้อนขนาด5คูณ5เซนค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือการเปรียบเทียบระหว่างโอเอซิสที่มาจากท้องตลาดค่ะ กับโอเอซิสที่เราทำขึ้นเองจากขี้เลื่อยค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำโอเอซิสทั้งสองชนิดนะคะ ไปตากแดดนาน 1 ชั่วโมงค่ะ
โอเอซิสทั้งสองนะคะมาแช่ในน้ำปริมาณ 200 มิลลิลิตร เพื่อสังเกตดูการอุ้มน้ำของโอเอซิสทั้งสอง โดยสังเกตจากปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในกะละมัง
นำโอเอซีทั้งสองชนิดขึ้นมาจากน้ำนะคะ เราก็นำมาห่อด้วยกระดาษฟอยล์ จากนั้นเรานำดอกไม้มาปักที่ OAC ทั้งสองชนิดนะคะ
เพื่อเปรียบเทียบดูความสดของดอกไม้ทุกๆ 3 และ 6 ชั่วโมงค่ะ
สมมุติโลกนี้เรื่องเราอยู่เพียงแค่สองคน อยากรู้จริงๆว่าคนอย่างฉันจะมีสิทธิ์ไหม หากฉันขอวอนฟ้าให้ครั้งนี้ เราได้ใกล้เคียงคู่ไปด้วยกัน แล้วถ้าสมมติฟ้ายอมให้ฉันได้คู่เธอ อยากค้นความจริงในใจว่าเธอจะรังเกียจไหม หากเธอพบว่าฉันไม่ได้เพียบพร้อมเป็นอย่างคนที่เธอเคยวาดไว้ โอ้ยังเป็นคำถามที่ติดอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ว่าความเป็นจริงเราอาจเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งที่ฉันคิดเราต่างคนก็รู้ว่าฉันควรเก็บมันไว้ในใจ ทั้งหมดเพียงเรื่องสมมติที่ฉันอยากให้เป็นเรื่องจริงฝันเล็กๆของคนที่คิดเพ้อเจอไปไกลแต่อยู่ในความฝันให้ใจยังมีหวังก็เพียงพอแล้วที่ฉันต้องการ